ท้องฟ้าสดใสยามเช้าวันใหม่
ดอกไม้ป่า ความสวยงามที่รอคอย
เบา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่สวยงามของธรรมชาติกันค่ะ
แต่
นั่นก็คือดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าเหล่านี้มักจะผลิบานให้เราได้ชื่นชมเพียงปีละครั้งเท่านั้น ทำให้ช่วงเวลาที่ได้เห็นดอกไม้ป่าเหล่านี้ กลายเป็นช่วงเวลาพิเศษที่หลายคนรอคอย
ดูใจ
ทำไมดอกไม้ป่าถึงออกดอกปีละครั้ง คำตอบก็คือธรรมชาติมีกลไกที่น่าอัศจรรย์ ดอกไม้ป่าแต่ละชนิดต้องการสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไป ทั้งเรื่องของดินฟ้าอากาศฤดูกาลและปริมาณน้ำฝน พอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมพวกมันก็จะพร้อมใจกันผลิบานออกมาอวดโฉมให้เราได้ชม ความพิเศษของดอกไม้ป่าไม่ได้อยู่แค่ที่ความสวยงามของสีสันและรูปทรงแปลกตานะคะ แต่ยังมีความหมายที่ซ่อนอยู่ลึกซึ้งอีกด้วย ในหลายวัฒนธรรมดอกไม้ป่ามักถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความบริสุทธิ์และความงามของธรรมชาติ ถ้าอยากจะไปชมดอกไม้ป่าเราสามารถไปได้หลายที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูเขาหรือแม้แต่ทุ่งหญ้าใกล้บ้านก็ตาม แต่ละสถานที่ก็จะมีดอกไม้ป่าที่แตกต่างกันออกไปให้เราได้ค้นพบ การชมดอกไม้ป่าไม่ใช่แค่การได้เห็นสิ่งสวยงาม
ไพเราะ
แต่ยังเป็นการได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดทำให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย
ภาพ
นอกจากนี้การได้เห็นดอกไม้ป่าที่บานสะพรั่ง ยังเป็นการเตือนใจเราให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตและธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ดังนั้นหากมีโอกาสลองหาเวลาไปชมดอกไม้ป่ากันนะคะ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับความสวยงามของธรรมชาติอย่างแน่นอนค่ะ
ท้องฟ้า สายลมแสงแดดส่งความรักทักทาย ยิ้มรับเช้าวันใหม่ โลกที่สวยงาม เดินไปตามทางเดินเจอดอกไม้บานสะพรั่งในวันสดใสจริงๆ ชีวิตเราสดใสเหมือนกัน